สวัสดีค่ะพี่น้องมาพบพ้อกับพิชชาพาแซ่บอีกแล้วเนาะค่ะมื้อนี้ก็มาสิพามากินข้าว ข้าวกับหยังว่าติ กับ นี่เด้อหลายๆ ปิ้งปลาดุก ซุปหน่อไม้ส้ม ตำบักถั่ว ป่นมะเขือ ผักอีกเยอะแยะตามสไตล์พิชชาคือเก่าเนาะค่ะเนาะ ผักก็มีโอ้ซัมมะปีจักสิว่าผักหยังหลายโพดเอามากินมากินมันหิวข้าว อุ้ยกินอยู่นอกบ้านแมงวันก็มีเด้บัดเนี้ย ซุปหน่อไม้ส้ม เดี๋ยวมื้อหน้าสิมาลงวิธีลงคลิปเฮ็ดซุปหน่อไม้ส้มให้เบิ่งอยู่ อยู่นอกบ้าน อยากอ้างดอกบัวทั้งหลัง <laughs> เบิดเฮือนมีดอกบัวอยู่สองดอกเลยเอามาอ้าง พากันได้หยังกินมื้อเนี่ย ตำบักถั่วกับปิ้งปลาเข้ากันเป็นหยังเด้เนาะ บ่เห็น อันนี้เอาออก แซ่บแซ่บ พิชชามากินซุปหน่อไม้ส้มไผมักอยู่บ่ วิธีกินวิธีกินว่าซั่นวิธีเฮ็ดเดี๋ยวมื้อหน้าสิลงคลิปไว้ให้ กินอยู่นอกบ้านคือเก่า คลิปที่สองเราเลยกินข้าวนอกบ้าน ฝนมันตกเช้าใหม่มันก็เลยเป็นตานัง ก็เลยไม่นั่งกิน ปิ้งปลาดุกกับ อยากทั้งสองอย่างอะนะ อยากปิ้งปลาดุกกับตำบักถั่วแหน่กับปานนั้นกับซุปหน่อไม้ส้มแหน่กับปานนั้น ก็เลยกินทั้งสองอย่างโลด เนียนมะเขือ ตำแซ่บ มันจะน่าแซ่บๆ กระติบข้าว เป็นตาอุ่นใหญ่บ่ มะละ ซุปหน่อไม้ส้มนี่กินกับหัวหอมนี่โอ้ยแซ่บหลายเข้ากันเป็นหยัง ธรรมชาติบ่ ได้ยินบ่เสียงนกเพิ่น ทางหลังกล้องนี่มันสิเป็นต้นไม้เป็นต้นแคนา อาจจะปลูกต้นแคนำถนนน่ะนะเต็ม โหร่มรื่นดีอยู่นกก็เลยมาอยู่หลาย ดอกแคก็หลายแต่ว่า บ่ได้ไปเก็บ ก็จะมีอันถ้าบ้านเพื่อนบ้านน่ะ พยายามหาเก็บ ผู้ใดเคยกินแหน่ ปิ้งปลาดุกกับ ซุปหน่อไม้ส้ม แซ่บหลาย บรรยากาศดีดีอยากให้มาเห็น ร่มรื่นดี เสียงนกเสียงกาหลายๆมื้อนี้บ่มีเสียงเด็กน้อยปานใด <laughs> ปิ้งปีกไก่ โอ้กินน้ำลงอ่ะอิ่มซ้ำ จังใดก็ฝาก <coughs> กดไลค์กดแชร์ กดติดตามช่องพิชชาพาแซ่บ YouTube แล้วก็พิชชาพาแซ่บแฟนเพจให้นำเด้อค่ะ ฝากช่องน้องใหม่ไปนำเด้อค่ะ กดไลค์กดแชร์ให้แน่ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็พอส่ำนี้ก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ โอ้ยตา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 ย